ติ สวัสดีตอนเช้าครับ Good morning
สวัสดีค่ะ
Good morning
Good morning.
Good morning mother.
Yes.
Yes. ออกมาเจอแดดมาปะ
ไม่เอาอะ
เร็วเดี๋ยวจะหอมเป็นรางวัลเอาเปล่าหอมเป็นรางวัลเปล่า ไม่เอาด้วยเหรอหอมนะลูกชายหอมนะไม่เอาเหรอ อืม พาเด็กน้อยออกมาโดนไอแดดหน่อย ไหนหันมายิ้มหน่อยดิหันมามองหน้าสิอืม เด็กน้อยต้องไปปลุก เดี๋ยวนี้ไม่พูดไม่คุยแล้วด่าไม่เก่งอะ
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น แบตยังอ่อนอยู่ยังไม่ได้ชาร์จแบต ลืมตาแล้วอ้าวหลับเลย เออ นางสนมป้อนหน่อยสิสนมเอก ป้าบเข้าไปอือหือ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ เอาอันที่เหนียวที่สุดมาให้เลยนี่ แล้วนี่แหละ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่หรืองอว่าลิ้นจี่นี่วะ เอ้ยหวัดดีหวัดดีคุณย่าอย่างลูกนี่หลานชายสุดหล่อมาจะกำลังจะไปเรียนหวัดดีคุณย่าก่อนลูก
สวัสดีคุณย่า
เออนี่ลูกพี่บูมน่ารักมากหวัดดีคุณย่าคุณย่ากินอย่างเดียวเลยคุณย่า หลานหวัดดีก็อย่างนี้ดิเฮ้เฮ้เฮ้อย่างนี้ดิเฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> หลานก็เฮ้เฮ้เฮ้ด้วยเออยิ้มได้หน่อยเอา ชิ้นใหญ่นะฮะ ไว้ฮะ น้ำหวานหวานนะครับ เอออ่ะแม่งล่วงหมดเลยมึง <laughs> แม่ลืมตา เออคนเข้าปากอ้าวล่วงหมดอ้าว ตักให้เขาหน่อยได้หวานหวานแม่ เออ เป็นยังไง สุดยอดแล้วเขามีแต่ คนแก่อมข้าว แม่กูกินข้าวแต่หลับตา <laughs> แม่